ครับพี่วรและคุณผู้ฟังครับ
ตลาดเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ ลงมาทดสอบระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับของเซ็ต
ค่ะ
Index ทีนี้ถ้าถามว่าเอายังไงกับตรงนี้นะครับในช่วงสั้นนะครับคิดว่าน่าจะมีการฟื้นตัวนะครับที่บริเวณ
อืมอืม
หนึ่งพันห้าร้อย จุดของ เซ็ต Index ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยจุดนะฮะ
ครับผม
อืมค่ะ
ฟื้นตัวในช่วงสั้นๆอ่าครับผมครับผมก็
ตอนนี้ยืนยืนกลับมาหนึ่งพันห้าร้อยสี่แล้วนะฮะ
หนึ่งพันห้าร้อย คิดว่าในระยะสั้นน่าจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ครับผม
รับอยู่ อ๋ออ๋อค่ะก็ก็ไม่น่าตกใจแต่ทำไมชอบถลายเถลือกช่วงสี่โมงกันเหลือเหลือเกิน
คงกลัวนักลงทุนต่างประเทศขายกันนะครับผมเพราะว่า
อืม
สังเกตได้ว่าช่วงบ่ายๆครับก็มักจะแบบเหมือนกับตลาดทางยุโรปมาเปิดนะครับแล้วทีนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเออกลัวนักลงทุนต่างประเทศจะขายในตลาดหุ้นไทยก็เลย
อืม อืม อืม
ชิงขายกันออกมานะครับผม
เกรงกันไปหมดเลยนะโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรข่าวอะไรเนี่ยโอ้อะไรกันเนี่ย
ครับผม ครับ
ธรรมชาติแล้วนะฮะช่วงสี่โมง
แต่แต่ดูถ้าถ้าดูในตัวหุ้นก็ยังถือว่าหุ้นขนาดกลางกับขนาดเล็กก็ยังยังค่อนข้างจะ
อืม
เหมือนกับมีแรงเก็งกำไรอยู่นะครับคิดว่าในช่วงสั้นก็
ค่ะ
ยังไม่น่าจะอ่ายังไม่น่าจะแบบ ร่วงลงไปแรงๆครับสำหรับตัวของ
ค่ะไปไหนอะ
เซ็ต Index ครับผม
ลองอยู่ป่ะ
ครับยังอยู่ครับว่าไงครับ
เสียงเออเสียงมันหายไปอะฮะจากหูพี่เออเอาเอาปากเข้าเข้าจ่อไมค์นิดหนึ่งค่ะตลาดหุ้นไทยน่าจะยืนได้
ครับผม ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย นะคะตอนนี้
ครับผมคิดว่ายืนได้ครับแล้วก็มีโอกาส
ยืนได้นะคะคุณผู้ชม
rebound ขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ได้อยู่ครับ
โอเคใจไหมฮะอย่าตื่นตกใจนะ
ก็อาจก็อาจจะกังวลนิดๆนะครับเพราะว่าตัวของหุ้นธนาคารนะครับมันโมเมนตัมไม่ค่อยดีนะครับในช่วงสั้นหลังจากที่ผลการดำเนินงานประกาศออกมาหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแบบเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ครับ
เออ อ๋อไม่ไม่เอาธนาคารก็เลยทำยากใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะค่ะอ่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นตัวหุ้นก็ในช่วงที่ เริ่มเห็นนะครับตอนนี้นะครับก็จะมีตัวของ
ค่ะ
บี เอ็ม ซี แอล นะครับอาจจะช่วงสั้นขึ้นมาดีดดีดขึ้นมาแรงนิดหน่อยแต่ว่ายังพอมีแกลบขึ้นไปด้านบนได้อยู่นะครับ
ตัวไหนคะ
บี เอ็ม ซี แอล ครับผมทางด่วนครับ
หุ้นรถไฟใต้ดินนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออมันเป็นยังไง
แนวรับ หนึ่งจุดสองห้า ครับผม
ค่ะ
แล้วก็แนวต้าน หนึ่งจุดสามสอง
อืม
เป็นแนวต้านในระยะสั้นครับผมคิดว่าในช่วงสั้นมี
stop
โอกาส
stop loss ฮะ
กลับขึ้นไปได้ครับ stop loss ก็ต่ำกว่า หนึ่งจุดสอง นะครับเป็นจุด cut loss ครับ
อืมอืม
ครับผม
ค่ะ บี เอ็ม มาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้นะ
ครับก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อได้ครับ
ด้วย story หรือเรื่องเทคนิคคะ
ทางเทคนิคครับทางเทคนิคครับเพราะว่ามี volume ซื้อเข้ามาค่อนข้างหนาแน่นครับ
อ๋อค่ะทางเทคนิคนะคะคุณผู้ชมค่ะทางเทคนิคค่ะ
ครับผม แล้วก็เอออีกตัวหนึ่งที่กำลังที่เฝ้าอยู่นะครับก็คือตัวของ NWR นะครับ
เออใช่เมื่อเช้าที่คุณให้นะคะ
ครับครับก็ยังยืนเหนือ สองจุดแปดศูนย์ ได้นะครับคิดว่ายังอ่ายังดีอยู่ครับ ก็แนวรับ
เออ
สองจุดแปดสี่ ครับคิดว่ายังสามารถเข้าซื้อได้ครับผม
stop loss เท่าไหร่คะ
อ่า stop loss เมื่อเช้านี้ที่ดูไว้ก็คือเส้นสองร้อยวันนะครับที่ สองจุดหกสี่ ครับผม
ถอยยาวหน่อยนึงนะฮะ
ครับตัวนี้ขอยาวหน่อยครับเพราะว่าเป็นจังหวะเหมือนกับค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับ
อืม อืมค่ะค่ะได้
ก็แนวต้านอยู่ที่สามบาทกับ สามจุดสาม ครับผมสำหรับตัวของนวรัตน์ครับ
นวรัตน์นะคะใครตามนวรัตน์เพราะมีแฟนรายการตามอยู่เยอะพอสมควรสำหรับนวรัตน์นะคะ
ครับ ครับผม
อ๋ออ๋อได้ค่ะ
ตัวเท่าที่เห็นจะเป็นไซส์เล็กหน่อยครับเพียงแต่ว่าดูแล้วก็หุ้นใหญ่ก็หลบมานิดนึงแล้วก็จังหวะพลังงานขอให้ผลการดำเนินงานประกาศออกมาก่อนนะครับ
ค่ะอืม
ถ้าสมมุติว่าประกาศออกมาแล้ว อยู่ในโมเมนตัมที่ดี ตลาดหุ้นยังไม่น่าจะลงไปแรงๆได้ครับผม
ค่ะ จ้ะจ้ะก็ take profit กันธรรมดาเนาะตลาดวันนี้ไม่มีเรื่อง
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าวานบวกมาสามสิบเอ็ดนะครับวันนี้ลบไปสักแปดหรือว่าสิบจุดผมว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับ
นะ มาฟัง อืมค่ะ อ่าขอบพระคุณนะคะลอง
ครับยินดีครับยินดีครับ
กันค่ะ ค่ะค่ะวันนี้คุณลองให้มาสองตัว